สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาเทสชาไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เพิ่งโอ้นี่เลยนะคะ ใส่น้ำแก้วลุ่มลุ่มลุ่มเลยนะคะ แล้วก็พอดีบอสนะคะ แกล้งครูนะคะ เอาสายครูออกนะคะ ไม่ให้ครูดึงอ่ะไม่ให้ครูดึงครูก็จับแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เออ เปิดมาพร้อมกับการชงชานะคะ เปิดมาพร้อมกับการชงชาโชว์อ่า นี่เชือกอยู่นี่นะคะแต่ว่าบอสพี่อูไปตัดของครูเรียบร้อยแล้วนะ แกล้งครูเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า นี่เป็นไงคะ ถ้าหากว่าชาของใครนะคะ สีไม่แดง ไม่ต้องตกใจนะลูกนะ สีแดงสีเขียวกินไปเถอะลูกนะคะ ชามีสีแดงสีส้มสีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่แดงจัดไม่ต้องซีเรียสนะคะ เออของครูก็ไม่จัดนะออกสีส้มนะคะ แต่บางซองก็แดงจัดบางซองออกสีเขียวไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็ถ้าเจอฝุ่นนะคะ หรือว่าเจอตะกอนอะไรไม่ต้องตกใจกินไปเลยนะคะ เพราะมันเป็นสมุนไพรนะคะ มันเป็นสมุนไพรที่อยากจะบดให้ละเอียดเพราะว่าเวลานั้นมันจะได้ออกมาเยอะๆนะคะ มันจะได้แช่แป๊บเดียวแล้วมันก็ออกมาแบบนี้นะคะ อ่าวันนี้ชงชาโชว์ นะเดี๋ยวกูดูก่อนนะว่าสายอยู่ตรงไหน อ๋อสายอยู่ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งสาย นะคะครูเล่นอะไรของครูนะคะอ่ะเจอแล้วนะคะ นี่ นะเห็นไหมจากเขียวๆนะคะ อยากกินร้อนๆเลยนะคะ อยากซดอยากซดนะคะ อยากซดร้อนๆเลยนะคะ อ่ะมาทำอะไรมาชงชาโชว์นะคะว่าชาที่มาเมื่อวานจะบอกว่าใครที่เจอชาที่ออกเป็นสีเขียว สีแดง สีส้มไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าชาของเรานะคะ จากการเก็บเกี่ยวจะมีสีออกเขียวนะคะ ไม่ใช่เขียวแป๊ดนะคะ ออกเขียวขี้ม้านะคะ อ่าเพราะปลูกแบบออร์แกนิกไม่สามารถบังคับสีได้นะคะแล้วแต่เลยว่าฤดูไหนช่วงนั้นช่วงเย็นจัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสีหนึ่งช่วงร้อนจัดๆจะเป็นสีแดงเลยนะคะ แล้วช่วงหน้าฝนก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ช่วงหน้าหนาวจะเป็นสีส้มนะคะ เออ รู้กันหรือยังนะคะ ก็เลยชงให้ดูเพราะว่าเราชงสามแก้วสีก็สามสีนะคะ เพราะว่าอ่า ตั้ง สมุนไพรตั้งต้นของเราเป็นกระเจี๊ยบนะคะ มาถึงก็พูดเรื่องชาเลยนะคะ มันเกี่ยวอะไรกับสองคำมันไม่เกี่ยวเลย แต่พอดีว่าบอสพี่อูชงชามาให้เราก็อ่าชงชามาให้นะคะ เห็นเรากินประจำแล้วเมื่อกี้เราลืมนะคะ นี่เลยนะคะบอสชงมาให้เมื่อกี้นะคะ ก็เลยจะให้ดูนะคะ เพราะว่าบางคนเจอสีเขียวแล้วตกใจ บางคนเจอสีส้มไม่แดงเลยก็คู่ขานะคะ สีอะไรก็กินไปเถอะลูก บอกแล้วไงไม่อยากย้อมสีนะคะ สินค้าของเราไม่ใส่เคมี สินค้าของเราไม่แต่งสีแต่งกลิ่นนะคะ สินค้าของเราคือเลียวจริงๆนะคะ สมุนไพรต้องธรรมชาติจริงๆ ต้องปลูกแบบเกษตรอินทรีย์จริงๆ ทุกอย่างที่ใช้กับหน้าใช้กับร่างกายกินเข้าไปนะคะ ต้องไม่มีเคมี เออมาถึงก็เปิดประเดิมด้วยสินค้ากันเลยทีเดียวนะคะ เออให้ครูขายของบ้างนะจ๊ะ เพราะว่าเออครูก็ให้มาเยอะนะคะ ให้ครูขายของบ้างนะจ๊ะ จะบอกว่าชานพเก้านะคะ ไม่ต้องตกใจถ้าสีเพี้ยน ไม่ต้องตกใจถ้าเห็นตะกอนไม่ต้องตกใจที่เห็นฝุ่น เพราะทุกอย่างเป็นสมุนไพรล้วนๆนะคะ ไม่ใช่สารเคมี ไม่ใช่สาร อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่ใช่อ่าเขาเรียกว่า สารสกัดนะคะ เราไม่ใช้สารสกัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ สารสกัดคือมันจะละลายไปเลยนะคะ ครูเคยทำคลิปวิดีโอระหว่างสารสกัดกับสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ดูแล้วนะคะ ใครมีวิดีโอเอาออกไปแชร์หน้าเฟซให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเอาไปแบ่งปันนะคะ เพราะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมชามีตะกอนทำไมชาถึงมีเกล็ดชาทำไมชาถึงมีผง ครูจะบอกว่าทุกอย่างเป็นสมุนไพรก็เหมือนเอ่อเราอยากกินอะไรละเอียดแล้วเราก็ตำให้มันละเอียดแล้วเราก็กินอย่างเงี้ยค่ะ ไปถึงมันก็จะไปย่อยสลายแล้วก็มันก็เหมือนผักนะคะจำเอาไว้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะหลายคนในที่นี้เนาะรู้สึกหลายคนเป็นสิบเป็นร้อยคนนะคะเคี้ยวกลืนไปเลยนะคะ กับสมุนไพรกับตัวตัวกากมันนะนะคะ หลายคนเคี้ยวกลืนไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามครูมา สองสาม วันมานี่นะคะ ว่าทำไมชาคนละสีทำไมชามีตะกอนทำไมชาถึงมีกากใยนู่นนี่นั่นของเราไม่ใช่สารสกัดนะคะ หลายคนช่วยชี้แจงหน่อยเนาะว่าของเราไม่มีสารสกัดนะคะ ของเราเป็นสมุนไพรล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีกากบ้าง ถ้ามันจะมีอะไรควรจะดีใจนะคะ เพราะของพวกนี้มันย่อยสลายได้กากชาสมุนไพรทุกอย่างมันย่อยสลายเองได้นะคะ ตามธรรมชาติเหมือนใบไม้ ที่เขาเอามาหมักทำปุ๋ย พวกนี้มันย่อยสลายได้แล้ว